และแล้วเสื้อจากกิจกรรมก็มาถึงจนได้ น่าเสียดายนะที่ผู้เข้าร่วมมีไม่ถึง 20 คน จริงๆเขาแจก 20 ตัวด้วยแหละ โอเค และผมก็คือหนึ่งในนี้ อือหือ โอ้ แถมโปสการ์ดมาด้วยละ Thank you for your support จากจีน่า เจ๋งดี น่าจะแถมปากกามาด้วยนะเนี่ย <laughs> ดูความออร่านี่สิทุกคน แน่นอนว่าทางการีน่าก็โทรมาถามไซส์ก่อนส่งด้วย และผมก็ขอไซส์ XL มา บอกเลยว่าเนื้อผ้าไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย แกะกระดูกทิ้งไป เอาล่ะ มาดูลายกัน นี่ สัตว์เลี้ยงบิลและแลนซ์พิกเซล ว้าว ดูเนี้ยบและแจ่มมากเลยนะเนี่ย และก็เป็นไปตามคาด ก็คิดเผื่อไว้อยู่ว่าลายนี่ด้านหลังต้องมี มีจริงๆ ลายโลโก้ Contra Returns นั่นเอง แต่ก็มีแค่2ลาย น่าจะติดการีน่าแดงๆมาด้วยนะเนี่ย เอาเถอะ โดยรวมก็สุดยอดครับ รักเลย อนาคตถ้ามีกิจกรรมอีก ผมก็เล่นอีก <laughs>